สวัสดีครับ สังวาลย์บ้านพระเครื่องนะครับ ผมห่างหายไป นานนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ยุ่งๆอยู่นะครับ ติดธุระ หลายอย่างนะครับ แต่วันนี้ก็ กลับมานะครับ แล้วก็มี พระปิดตานะครับ ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ111 ปีนะครับ รุ่นนี้นิยมนะครับ นี่ครับ มีทั้งมีตะกรุดและไม่มีตะกรุดนะครับ ผมมีด้วยกัน2องค์นะครับ องค์นี้มีตะกรุดนะครับ นี่ครับ ตะกรุดเงินนะฮะ ส่วนองค์นี้ไม่มีตะกรุดเงินนะครับ ราคาจะ ย่อมย่อมลงมาหน่อยนึงนะครับ สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเลยนะครับ นี่ฮะ พระพุทธคุณเหมือนรุ่น แรกๆเลยนะครับ เพราะว่า เขาเอาผงเก่านะครับ ผงพุทธคุณเดิมนะครับ มาทำนะครับ แล้วก็ฝังตะกรุดนะครับ นี่ฮะ มีตะกรุดทองคำด้วยนะครับ แต่ผมหายังไม่ได้นะครับ ผมหาได้แค่ตะกรุดเงินกับไม่มีตะกรุดนะครับ นี่ฮะ2องค์นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะ ให้ดูนะครับ ที่มีตะกรุดนะครับ นี่ครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ พร้อมกล่องเลยนะครับ ส่วนองค์นี้ไม่มีตะกรุดนะครับ นี่ครับแต่สวยนะครับนี่ฮะ ข้างหลังครับ ข้างหลังปิ้นแบบสวยเลยนะครับนี่ครับธรรมชาติมากนะครับ นี่ครับ111 ปีจะหายากนะครับ นี่ฮะแต่ก็หาได้นะครับ พอหาได้ ราคาก็ ช่วงนี้ จะขึ้นหน่อยนะครับ แต่ก็ยังพอหาได้นะครับ องค์นี้ไม่มีตะกรุดนะครับ เขาบอกว่ามีเส้นเกศานะครับแต่ผมยังส่องไม่เจอนะครับ นี่ครับ ถ้า เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจก็ โทรเข้ามาหรือ แอดไลน์มาได้นะครับ เพิ่มเพื่อนได้เบอร์โทรนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพิ่มเพื่อนให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ